สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับโครงการติวออนไลน์ต้านภัย Covid สิบเก้า นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชา ทักษะการพัฒนาอาชีพ รหัสวิชา อช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยครูหทัยทิพย์อ้วนศรีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันในแบบทดสอบต่อไปเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดคือขั้นตอนการวางแผน ฝึกทักษะเพื่อพัฒนาอาชีพได้ถูกต้องนะคะกอไก่ สรุปทักษะที่ต้องการ ศึกษาข้อมูล กำหนดวัน ศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึกไว้ล่วงหน้า ขอไข่ ศึกษาข้อมูล สรุปทักษะที่ต้องการกำหนดวัน ศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึกไว้ล่วงหน้า คอควาย กำหนดวัน สรุปทักษะที่ต้องการศึกษาข้อมูล ศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึก งองู ศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึก กำหนดวัน ศึกษาข้อมูล สรุปทักษะที่ต้องการ มาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยก็จะเป็นกอไก่นะคะ สรุปทักษะที่ต้องการ ศึกษาข้อมูล กำหนดวัน ศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึกไว้ล่วงหน้านะคะ จะเห็นว่าขั้นตอนการฝึกการวางแผนมีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง สรุปทักษะที่ต้องการฝึกเพิ่มเติม ข้อสอง ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งฝึกทักษะอาชีพ และประสานงานกับแหล่งฝึกว่าต้องการฝึกเรื่องใดบ้าง เมื่อใด ข้อสาม กำหนดวันเวลาสถานที่ในการฝึกทักษะทั้งหมดลงในการฝึก ข้อสี่ ผู้ต้องการฝึกควรศึกษาเรื่องที่ต้องการฝึกทักษะด้วยตนเองล่วงหน้าไปก่อน เพื่อให้มีความเข้าใจในระดับหนึ่ง แล้วจดเป็นคำถามที่ยังไม่เข้าใจเพื่อนำไปซักถามในวันเวลาที่มีการฝึกจริงนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง หลังจากมีการวางแผนการฝึกทักษะอาชีพแล้ว ท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร กอไก่ ดำเนินการตามแผน ขอไข่ ประสานงานกับสถานที่ฝึก คอควาย ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ งองู เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการฝึก มาดูเฉลยนะคะ เฉลยกอไก่ ดำเนินการตามแผนนะคะ เมื่อผู้เรียนมีการวางแผนและฝึกทักษะเพื่อพัฒนาอาชีพแล้วนะคะ จำเป็นต้องดำเนินการฝึกทักษะอาชีพตามแผนที่กำหนดไว้ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ต้องการนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม บุคคลใดบันทึกการเรียนรู้การฝึกทักษะด้านอาชีพได้อย่างเหมาะสม กอไก่ สมชาย จดบันทึกหลังฝึกทักษะเสร็จสิ้นแล้ว ขอไข่ สมใจ ถ่ายภาพชิ้นงาน หลังเสร็จสิ้นการฝึกทักษะ คอควาย สมปอง ใช้วิธีจดจำเนื้อหาการฝึกทักษะและจดบันทึกแบบย่อ งองู สมหญิง จดบันทึกการเรียนรู้เป็นผังความคิดเพื่อสรุปเป็นความเข้าใจของตนเอง เฉลยนะคะ งองูค่ะ สมหญิงจดบันทึกการเรียนรู้เป็นผังความคิด เพื่อสรุปเป็นความเข้าใจของตนเองนะคะ จากการอ่านหนังสือตำราหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆแล้วนะคะ จำเป็นมากต้องจดบันทึกเป็นความรู้โดยสรุปหรือจดเป็นผังความคิด เพื่อสรุปเป็นความเข้าใจของตนเอง จะช่วยจดจำขั้นตอนต่างๆในการฝึกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ การวิเคราะห์นะคะ สวอต เป็นการประเมินสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกตามข้อใด กอไก่ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ขอไข่ จุดแข็ง จุดอ่อน ปัญหา และการแก้ไข คอควาย จุดแข็ง จุดอ่อน ปัญหา และอุปสรรค งองู จุดแข็ง จุดอ่อน ปัญหา และข้อเสนอแนะ มาดูเฉลยนะคะกอไก่นะคะ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคนะคะ การดำเนินการวิเคราะห์ชุมชนโดยทั่วไปนะคะ นิยมใช้เทคนิคการสวอตนะคะ ในการประเมิน เพราะเป็นเทคนิคสำหรับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบว่ามีผลดีหรือผลเสียอย่างไรต่อสิ่งที่จะกระทำ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ S นะคะ จุดแข็งหมายถึงความสามารถหรือสถานการณ์ภายในชุมชนที่เป็นเชิงบวก ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงาน เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ หรือก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงาน ส่งผลให้งานที่ทำเกิดความเข้มแข็งนะคะ ดับเบิลยู นะคะ จุดอ่อนหมายถึงสถานการณ์ภายในชุมชนที่เป็นเชิงลบ ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการทำงาน เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ หรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่องาน อาจส่งผลให้งานที่ทำเกิดความล้มเหลวได้นะคะ O นะคะ โอกาส หมายถึง ปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่เอื้อประโยชน์ในการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ หรือหมายถึงสภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน T นะคะ อุปสรรค หมายถึง ปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่ขัดขวางหรือไม่สนับสนุนต่อการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ หรือหมายถึง สภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นปัญหาต่อการดำเนินงานนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง ก่อให้เกิดผลดีต่อการประกอบอาชีพอย่างไร กอไก่ ได้ผลกำไรมากขึ้น ขอไข่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คอควาย ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพ งองู สามารถพัฒนาอาชีพไปสู่ระดับสากล เฉลยนะคะ คอควาย ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพนะคะ การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ การทำงานพอประมาณตามหน้าที่ ตามเวลางาน หรือตามเงินเดือนที่ได้รับ รวมทั้งความคิดและการทำงานเต็มความสามารถที่มี ไม่น้อยเกินไปและไม่ทำงานเกินตัวนะคะ ข้อ ยี่สิบหก ขั้นตอนแรกของกระบวนการวางแผนพัฒนาอาชีพคือข้อใด กอไก่ การตั้งเป้าหมาย ขอไข่ การกำหนดวัตถุประสงค์ คอควาย การปฏิบัติกิจกรรมตามแผน งองู การกำหนดขั้นตอนการทำงาน เฉลยนะคะ ขอไข่ การกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ จะเห็นว่าขั้นตอนการกำหนดวัตถุประสงค์ต้องให้ชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติหรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด วิสัยทัศน์ข้อใดเหมาะสมที่สุดกับธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์ กอไก่ ต้นไม้มีคุณค่า เรานำมาทำเฟอร์นิเจอร์ ขอไข่ สร้างแบรนด์เพื่อครองใจผู้บริโภคตลอดไป คอควาย เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตเฟอร์นิเจอร์ งองู สะดวกประหยัดและสั่งเฟอร์นิเจอร์จากบริษัทของเรา เฉลยนะคะ คอควาย เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตรงนี้เราเอามาจากวิสัยทัศน์นะคะ ความหมายของวิสัยทัศน์ก็คือ เป็นการกำหนดภาพในการประกอบอาชีพในอนาคต มุ่งหวังให้เกิดผลอย่างไร หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการมองเป้าหมายของธุรกิจว่าต้องการให้เกิดอะไรขึ้นข้างหน้า โดยมีขอบเขตและระยะเวลากำหนดที่แน่นอน ในการกำหนดวิสัยทัศน์เป็นการนำเอาผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน และข้อมูลอาชีพของผู้ประกอบการมาประกอบการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อการตัดสินใจที่ดี มีความเป็นไปได้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของธุรกิจในที่สุดนะคะ ข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดถูกต้องที่สุดในการวิเคราะห์ศักยภาพขององค์กร กอไก่ เพื่อให้กิจการได้กำไรสูงสุด ขอไข่ เพื่อเพิ่มความพึงพอใจให้ลูกค้า คอควาย เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด งองู เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจในอนาคต เฉลยนะคะ งองู เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจในอนาคตนะคะ โดยทั่วไปแล้วนิยมใช้เทคนิค สวอต นะคะ ในการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจ นั่นก็คือการวิเคราะห์ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคขององค์กรนะคะ ยี่สิบเก้า การบริหารจัดการเพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายควรเน้นเรื่องใด กอไก่ การตั้งราคาสินค้า ขอไข่ การลดต้นทุนการผลิต คอควาย การบริการหลังการขาย งองู การตรวจสอบภายในและการป้องกันความเสี่ยง เฉลยนะคะ งองู การตรวจสอบภายในและการป้องกันความเสี่ยงนะคะ การเข้าใจระบบและตัวแบบเพื่อนำมาจัดทำบริหารความเสี่ยง การศึกษาวงจรความเสี่ยง ทำให้ผู้บริหารได้เห็นภาพรวมของความเสี่ยงทั้งหมด เพื่อประโยชน์ในการวางแผนมาตรฐานระบบการควบคุมภายใน การค้นหา การระบุ การวิเคราะห์ความเสี่ยง และการจัดลำดับความเสี่ยง วงจรความเสี่ยง ที่ฝ่ายบริหารจัดการความเสี่ยงจะต้องศึกษา เพื่อนำบริหารว่า มีวิธีใดบ้าง เช่น ใช้การถ่ายโอนความเสี่ยงหรือการควบคุมภายในเป็นต้น ข้อสุดท้ายนะคะ สามสิบ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงกับผลการดำเนินงาน กอไก่ การโปรโมทสินค้า ขอไข่ การควบคุมภายใน คอควาย การตรวจสอบภายใน งองู การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ เฉลยกอไก่นะคะ การโปรโมทสินค้า จะเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะ กับผลการดำเนินงาน นะคะ วิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงของผลการดำเนินงานนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูมอบหมายงานกลตนะคะ ให้นักศึกษาค้นคว้าและทำรายงานบทที่สอง การทำแผนธุรกิจเพื่อการพัฒนาอาชีพนะคะ เรื่องที่ให้ก็คือเรื่องที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของการจัดการพัฒนาอาชีพ และการวางแผนปฏิบัติการนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ โครงการ ติวออนไลน์ ต้านภัยโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ